ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชันแต่ละปุ่มนะครับของ KF ศูนย์ สาม นะครับว่าทำงานมีปุ่มอะไรกันบ้างทำงานใช้งานยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มที่ปุ่มมอนิเตอร์นะครับ ปุ่มมอนิเตอร์นี่จะเป็นปุ่มปรับ เพิ่มลดเสียงหูฟังที่เราใช้กันนะครับ สามารถปรับตามความต้องการได้เลยนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ลงมาก็จะเป็นปุ่มเสียงบันทึกนี่ เสียงบันทึกนี่จะเป็นการบันทึกการถ่ายทอดสดนะครับ ไม่ว่าเราจะอัดคลิปหรือไลฟ์สดเราต้องเปิดปุ่มนี้ให้สุดนะครับ อย่าปิดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มเสียงประกอบนะครับ เสียงประกอบนี่เรามีการเชื่อมต่อบลูทูธไว้แล้ว เวลาเปิดเพลงอ่ะเราสามารถเปิดจากปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ปรับเพิ่มลดเสียงได้ครับ ที่ปุ่มนี้นะครับ ควบคุมเสียงที่เข้ามา ในซาวด์การ์ดนะครับ
หลายครั้งที่ชีวิต เจอกับปัญหา
เพิ่มนะครับ ลดลงปิดเราปิดก็จะไม่ได้ยินเสียงนะครับ
เธออ่อน
แบบนี้นะครับ
บ้างไหม
เดี๋ยวเรามาดูปุ่มห้าปุ่มทั้งหมดนี่นะครับ ว่าทำอะไรกันมีอะไรกันบ้างครับ
ถามดู
ห้าปุ่มสามปุ่มปุ่มนี่นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเสียงโทนเสียงแหลมนะครับ
อย่าดูถูกเธอ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เช็ค ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ครับ เสียงกลางนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบทดสอบ
จากไป
อันนี้เสียงเบสนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบทดสอบ one two เช็ค อ่าอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบโทนเสียงไหนนะครับ เพราะว่าแต่ละ แต่ละแต่แต่ละแต่ละคนก็จะเสียงโทนจะแตกแตกต่างกันไปนะครับ ตามปรับตามความต้องการตามใจได้ตามที่เราชอบเลยนะครับ สองปุ่มล่างนี้ก็จะเป็นปุ่มซ้ายมือก็เป็นปุ่มเสียงปรับระดับเสียงเพิ่มลดเสียงไมค์นะครับไมโครโฟนเดี๋ยวผมจะปิดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในระดับ แปดนะครับ
เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้
สามารถปรับเพิ่มลด control เสียงไมค์ที่ปุ่มนี้นะครับ
ที่ยอมแพ้ เราคง
ต่อมาก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับ เสียงก้อง ก็เหมือนเสียง reverb ครับ echo ครับ เราก็จะปรับเสียงถ้าเราปิด
คุณค่า
ก็
หรือความ
จะเป็นเสียงก้องก็จะหายไปแบบนี้นะครับ
คงไม่อยากเกิด
อันนี้ก็ปรับติ๊กตามที่เราชอบได้เลยนะครับผม
เดินไป
จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้เลยแบบนี้นะครับ หมดหรือยังเอ่ยต่อมาแถบด้านบนสองแถบนี้นะครับแถบบนนี่ก็จะเป็นปุ่มสไลด์เลื่อนสำหรับ เสียงเสียบ เครื่องดนตรีจากภายนอกเข้ามาครับ เกี่ยวกับพวกกีตงกีตาร์อย่างนี้เราไม่เราไม่มีเราก็ไม่ต้องใช้นะครับ ตัวนี้ปิดไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลด ระดับเสียงของ Sound Effect นะครับ ตัวนี้นะครับ แบบนี้ครับ แต่เราอยากเพิ่มเสียงเพิ่มมากขึ้นเราก็ปรับขึ้นมา เสียงก็จะดัง ขึ้นมาอีก ถ้าเปิดสุดมากเกินไปมันก็จะหนวกหูนะครับ เราอยู่ในระดับ ความ ต้องการนะครับว่าเราจะปรับระดับที่เท่าไหร่ นะครับผม ต่อมาผมจะ ไล่ทีละ step step นะครับ
แค่เพียงเธอไม่มีดอกไม้
ตอนนี้ผมเปิด โหมด มืออาชีพอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่มาเป็นปุ่มบนแถวบนนี่ครับปุ่มแรกนะครับเป็นเสียงต้นฉบับ โหลเช็คเช็คเสียงต้นฉบับ จะเป็นแบบโทนเสียงแบบนี้เลยนะครับ ถัดลงถัดมาก็จะเป็นเสียง เอ็ม ซี เอ็ม ซี ก็จะมีเสียงก้องกังวาน เราสามารถปรับ ปิดเสียงก้องที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ โทนโทนปุ่มนี้ได้เลยครับนะครับ ต่อมาคนสำหรับที่ชอบ ฟังร้องเพลงคาราโอเกะก็ใช้โหมดคาราโอเกะได้เลยแบบนี้เลยนะครับ แล้วทำการเชื่อมต่อบลูทูธจากโทรศัพท์มือถือ ร้องเพลงได้เลยครับ
ยังหวัง ว่าเธอจะสนใจ
ถัดถัดมาก็จะเป็นแถวล่าง ปุ่มแรกจะเป็นนักร้องนำ ปุ่มนี้ในขณะที่เราเปิดฟังเพลงอยู่เราสามารถตัดเสียงนักร้องนำได้นะครับจะมีประมาณสิบ สิบสองคีย์ แล้วแต่ไฟล์ ของเพลงแต่ละเพลงนะครับจะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเป็น auto-tune นะครับ auto-tune auto-tune เดี๋ยวผมจะปลดดู สวัสดีครับผมเป็นไงกันบ้างครับสบายดีกันบ้างไหมครับ อันนี้ auto-tune นะครับเราอยากจะกลับมา โหมดเดิมก็คือเรากด เสียงต้นฉบับก็ได้หรือโหมดมืออาชีพก็ได้นะครับ กลับมาเหมือนเหมือนต้นเสียงต้นฉบับจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้เสียง เปลี่ยนเสียงได้นะครับ เสียงนี่ก็เป็นเสียงของ เอ ไอ เขามีมาให้สี่เสียงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับ
ผมสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันไหมครับ
ขีดเส้นใต้
ฮัลโหลสวัสดีนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงกันนะครับ
ขอให้ คนที่ทำประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับ
เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ก็
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าอยากจะกลับมาโหมดเดิม เราก็กดปุ่ม
มืออาชีพก็ได้นะครับผม เราใช้ทางนี้ ปุ่ม แถวล่างปุ่มสุดท้ายนะครับเป็นปุ่มบันทึกในตัว อันนี้สามารถ บันทึกในตัวใช้กับ คอมพิวเตอร์นะครับ เราไม่ต้องมีเราไม่ต้องใช้งานนะครับตัวนี้ แถวล่างลงมาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ดูปุ่มแรกด้านซ้ายมือนี่นะครับแถวบนนี่นะครับเป็นปุ่ม dot นะครับเป็นปุ่มลดเสียงเวลาเราพูดนะครับเปิดเพลงแล้วเสียงจะ drop ลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเพลงให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ
ทำไม ทั้งที่ใจเธอไม่เข้า
ถ้าผมกดตัวนี้ปุ๊บจะเป็นแถบไฟไฟสีขาวนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เช็ค
ได้
เสียงเพลงมันก็จะลดลง drop ลงทันทีเลย
เปลี่ยน
ถ้าเราเปิดการใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับสายดีเจ นะครับ
ฉันเจ็บช้ำอย่าบอกใคร
ต่อมานะครับจะเป็นเอฟเฟกต์ ทั้งหมดมี สิบสอง เสียงนะครับในรุ่น KF ศูนย์ สาม นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันนะครับ Sound Effect เสียงทั้งหมด แปด เสียงนี้ไม่สามารถทำการ เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ส่วน สี่ ปุ่มนี้สามารถทำการ บันทึกเข้ามาใน สี่ ปุ่มนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ผม ได้ทำการบันทึกไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ครับผม อันนี้ผมได้ทำการบันทึก
ให้เอานิ้วกดค้างไว้สอง
เดี๋ยวผมจะยก
สองนาทีนะครับ
กดยกเลิกไปก่อนนะครับ ตอนนี้ปุ่มที่สี่ปุ่มนี้ยังไม่มี การบันทึกเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการบันทึกเสียง Sound Effect จากภายนอกเข้ามานะครับ แต่โดยการที่ผมจะเปิดแอปบ้านแดง ให้ดูก่อนนะครับ
แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่า
อันนี้ผมได้ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการบันทึกก็ให้กดเอานิ้วจิ้มกดลงค้างไว้ประมาณสองวินาทีนะครับ หลังจากนั้นให้กด Sound Effect เสียงจากภายนอกเข้ามาทำการบันทึก สามารถบันทึก Sound Effect เสียงได้ความยาวต้องไม่เกินสิบวินาทีเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกินสิบวินาทีไปแล้ว มันจะทำการตัดโดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับที่ผมบันทึกไว้นะครับ
ขอโทษที่วันนี้
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หวังว่าทุกคนที่ได้ใช้ซาวด์การ์ดรุ่นนี้แล้วลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ